พาเลาะ เลาะเลาะเลาะ เลาะไปเลาะมาก็เห็น นี่ต้นฮอปจ้ะ <laughs> เห็นต้นฮอป เก็บยอดฮอปนิดหน่อยแล้วก็เอาไปลวกรวมกันกับหญ้าหวาน นี่จ้ะหญ้าหวานกับฮอป <laughs> เอาไปลวกรวมกันนี่เต็มเลยนี่ ยอดฮอป แต่ค่อยไม่อยากบุลงไปจ้ะ ไม่ใช่อะไรฝนมันตกจ้ะมื้อนี้ กลัวลื่น <laughs> กลัวลื่นหัวทิ่มหัวตำ อันตรายจ้ะเพราะว่า ฝน เลาะไปเรื่อยๆจ้ะ เลาะไปเรื่อยๆสิพา เลาะ เดินตามหาหญ้าหวาน เดินตามหาหญ้าหวาน สายตามือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งสัตว์ส่องสายตาหาผัก <laughs> โอ้ยอดหอบ หุ่น มาเดือนนี้ยังไม่ถึงปลายเดือน มิถุนาเลยค่ะ เออมิถุนากรกฎามิถุนาเนาะ เนี่ยเพิ่งจะต้นเดือนมิถุนาเอง ผัก ไปหมดแล้วผักแก่หมดแล้วจ้ะ อืมนี่ฝั่งนี้ ให้ดู เนี่ย อันนี้ฝั่ง น้ำเยอะจ้ะวันนี้น้ำขึ้นเยอะอันนี้ฝั่งที่จะออกไปทะเล ฝั่งนี้ฝั่งจะออกไปทะเลจ้า น้ำเยอะจ้าวันนี้น้ำขึ้นเพราะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย อันนี้คือคลองที่จะ ทอดออกไปสู่ทะเล ฝั่งนี้ ใส่เสื้อสามชั้นพอดีจ้ามือนี้ เพราะมันจะเย็นนิดหน่อย โอ้ เดินช้าๆหน่อยเดินเร็ว <laughs> เดินเร็วค่ะเดินช้าเดินช้าบ่เป็น ก็บอกถ่ายคลิปให้เดินช้าๆขอยก็ย่างช้าบ่เป็น ขอยย่างได้แต่ย่างเร็วๆนะ โอ้ยใช่ละบัดนี้ โอ้ ปลาก็เยอะเด้ค่ะฝนมาอีกแล้ว ฝนลงมาอีกแล้วแย่ๆมาอีกแล้วค่ะ ฝนตกมาอีกแล้ว ฟ้ามืด ฟ้ามองไม่เห็นอีหยัง คนก็เฝ้าเข้าบ้านเข้าเข้าเข้าบ้านกัน โอ้ย่างเร็วก็เป็นชันๆได้ไหม ผักสะเดา ผักสะเดาค่ะ จับโทรศัพท์ให้แน่นๆก่อน ทุกอย่าง เร็ว ใบแก่หมดแล้วต้นหมากรากไม้ก็ ยอดผักยอดอะไร มีเขาจะออกผลแล้วค่ะ เขาก็รีบโตเนาะ <laughs> เพราะเขาจะออกผล เป็นยอดเป็นดอกแล้วก็เป็นผล เขาก็จะออกผลมาให้เรารับประทาน สิ่งไหนที่รับประทานได้ก็รับประทาน ใช่ละบัด หญ้าหวานดีนะตรงนี้เขายังไม่มาตัด <laughs> อีกสักหน่อยก็เขาก็มาตัดแล้วนี่ อีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาเอารถมาตัด แป้นอืดตืดขึ้นกันนะจ๊ะเนี่ย ต้นเชอรี่เชอรี่ป่าเชอรี่นี่ดกดกผลไม้ปีนี้ดกดกจ้ะ เชอรี่ปีนี้ดกมาก เชอรี่ต้นข้างทางนี่ ดกมากจ้ะนี่เห็นบ่ นี่ ดกดกจ้ะนี่ นี่เชอรี่นี่กำลังเคี้ยวเนี่ย ดกจ้าปีนี้ผลไม้ ผลไม้ป่าทั้งหลายแอปเปิ้ล ดกปีนี้ ได้กินบ่ทันนกจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ทันคนนะไม่ทันนก นกเขาเอาไปกิน <laughs> พอสุกออกมานั่นออกมานกเอาไปกินมือ ผักติ้วส้มก็ไปมือแล้ว นู่น นั่นยอดผักติ้วส้มนะคะนั่น ยอดผักติ้วส้มไปหมดแล้วกอบักยาย ผักติ้วส้มทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเนี่ยนี่จ้ะ ให้เบิ่งนี่ผักติ้วส้ม เออผสมกับหญ้าหวานเอ้า ผักติ้วส้มผุนหญ้าหวานก็ไปหมดแล้ว โอ้ย นู่นเป็นดอกหมดแล้ว นี่หญ้าหวานเยอะอยู่ค่ะเนี่ยผักติ้วส้มนู่น ผักติ้วส้มเอาไปต้มใส่ปลา ผักติ้วส้มเอาไปต้มใส่ปลา อืม ไปนี่ผักติ้วส้มอู้เยอะ แถวนี้ผักติ้วส้มเยอะพูน หญ้าหวานกับปลาพูนหญ้าหวานเยอะ หญ้าหวานหลายต้นอยู่ตรงเนี้ย อืมนั่นก็หญ้าหวาน แต่ก็กินเขาไม่ได้แล้วโอ้ย หญ้าหวานนี่ต้องมาจอบตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่ปลายเดือนเลยค่ะปลายเดือนพฤษภา <laughs> ปลายเดือนพฤษภานี่สิพอดีเก็บเลยหญ้าหวานนะ นี่ พอต้นเดือนมาเนี่ยเขาจะโตเร็วเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยหญ้าหวานเห็นบ่นะ หญ้าหวานไปหมดแล้ว เป็นดอกหมดแล้ว เป็นดอกก็ไม่เก็บจ้ะ เอาให้เขาได้เติบโตอีกปีหน้า อืมหญ้าหวาน อู้เยอะจ้ะตรงนี้หญ้าหวาน พุ่น อือ อู้ เว้ยเนาะมาซ่าเกินไป นี่หญ้าหวานลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยนี่ให้ดู ลักษณะลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ ก้านเขาจะเป็นสีม่วงม่วง ก้านเขาก็จะเป็นสีม่วง และดอกเขาจะเป็นดอกแบบนี้สีเหลือง ดอกเขาถ้าเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะบานเป็นสีเหลือง นี่คือหญ้าหวานเด้อมันเป็นป่องๆหมดเลย อืม หอยก็ออกอาละวาด <laughs> นี่หญ้าหวาน โอ้ ย่าง ที่สำคัญสิพาเบิง ที่สำคัญ พาดูผักสะเดาโอ้ยฝนตก พาดูผักสะเดาค่ะอายุไปหมดแล้วผักสะเดาก็นี่เด้อจ้ะ ผักสะเดา วันนี้พาเลาะชมบรรยากาศ ในวันที่ฝนพรำ วันที่ฝนตกในวันที่ฝนพรำเธอคิดโอ้โหยอดฮอบ ฮอบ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 นี่ เห็นยอดฮอบอีกแล้วจ้ะฮอบเนี่ย เนี่ยยอดฮอบ คอยสิเก็บสอง นี่ยอดฮอบ เก็บได้แล้ว อืมนี่ <laughs> นี่จ้ะผักสะเดา อยู่เฮือนยังมีจ้ะ นี่สะเดา นี่เด้อ นี่คอยดูนี่ ผักสะเดา นี่จ้ะนี่สะเดา อยู่บ้านเก็บไว้อยู่ก็เลยไม่เก็บไปอีกนี่ผักสะเดา สะเดานี้กินได้ค่ะ เนี่ย ดูง่ายๆผักสะเดากินได้ใบเขาจะเรียวๆ ใบเรียวๆแบบนี้เป็นแล้วก็ข้างใบเขาจะเป็นหยักๆอันนี้คือสะเดากินได้ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ สังเกตดูนะคะต้นสะเดาเขามีคู่เหมือน อ่าเขากินได้เนี่ยสะเดาอย่างเงี้ย ต้นสะเดานี่กินได้เนี่ย เนี่ยเขาจะเป็นใบอย่างนี้นี่จ้ะ นี่สะเดากินได้สังเกตดูง่ายๆเด้อ ใบแล้วก็ต้นเขาจะเป็นลายลายจุดดำแดงจุดดำไหม เออตรงก้านเขาจะเป็นจุดดำๆเห็นบ่เนี่ยจ้ะก้านเขาอยู่ใกล้ๆนี่สะเดาที่กินได้ใบเขาจะเป็นใบแหลมๆเป็นเป็นใบ ข้างๆใบเขาจะเป็น เป็นเหมือน เหมือนอ่าจักจักจักๆนะคะอันนี้คือสะเดากินได้เด้อค่ะพี่น้อง มันหลายแล้วก็มันมีคู่เหมือนอันนี้คือสะเดา อายุเยอะแล้วแต่เอาไปอ่อมได้จ้ะเอาไปต้ม ต้มนานๆแล้วก็เอาไปอ่อมใส่หมูก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่จ้ะรุ่นนี้ก็โอเคอยู่ แต่วันนี้ไม่เก็บกลับแล้วค่ะเพราะว่ามันมีอยู่อยู่ที่บ้าน เก็บไว้อยู่กำหนึ่งเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยจ้ะเนี่ยต้นเขา ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะนี่ต้นสะเดา สะเดากินได้เห็นปะ สะเดากินได้จะเป็นแบบนี้ งาม ต้นเขางามอีดีได้แต่สะอ่อน กินขม ขมอำลำ กินกับก้อย กินกับก้อย ขอกินที่บ้านให้มันหมดก่อน แล้วค่อยเอามากินทีหลัง <laughs> แล้วค่อยเอามากิน เก็บกินทีละนิดทีละนิดก่อนค่ะ เก็บกินทีละนิดทีละกำ แล้วค่อยเก็บอันใหม่ เอาไปค่ะ ไม่อยากให้มันเป็นล้นตู้เย็น อืม ฝนมาอีกแล้ว <laughs> แยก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 มาอีกแล้วฝนเอ๋ย อืม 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 ฮอป อันนี้ฮอปเล็ก เนี่ยจ้ะ นี่เป็น เป็นผลแล้วเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นผลละ ต้นนี้ใบแก่ยอดแก่ อันนี้ยัง ยังได้อยู่ อืม เนี่ย อันนี้เป็นผลแล้วเห็นไหม แก่แล้วผลอย่างเงี้ยไม่อร่อยแล้วค่ะ ไม่ชอบแล้ว มัน มันแข็ง กินเนี่ยไม่มีฟันเคี้ยวแล้ว <laughs> ฟันไม่ดีอ่ะ เขาเป็นเนี่ย เขาเป็นลูกแล้วเนี่ย เป็นลูกแล้ว นี่จ้ะ เป็นลูกแล้ว แก่แล้ว ยอดเข้าไปหมดแล้ว อืม อืม บ่จ้ะ กินไม่ได้แล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ เขาเป็นหมากแล้วนะเนี่ย อันนี้คือหมากเขาเนี่ย หมากเขาค่ะ หมาก หมากต้นสะเดา หมากต้นสะเดา เป็นหมากแล้วจ้า ไอ้อย่างนี้ก็ไม่กินแล้วนะคะ แต่บางคนก็กินได้อยู่ บางคนชอบกินก็กินได้ แต่เราก็ไม่กินแล้ว เพราะมันฟันเราไม่ได้แข็งแรงปานนั้น <laughs> มันแข็ง กินจังใดมันก็กินบ่ได้ มันแข็ง ไอ้ มันแข็งมากเลย โอ้ย มาเจอกุหลาบหิน กุหลาบหินสีชมพูอ่ะ เนี่ยมาเจอกุหลาบ กุหลาบหินนะเนี่ย กุหลาบหินสีชมพูเนี่ย หอมมากเนี่ยจ้ะ อันนี้กุหลาบหินสีชมพู นี่จ้ะ เต็มเลยจ้ะ ช่วงนี้ นี่ท่าเรือ เยอะริมทะเล <laughs> อันนี้เป็นจะเป็นสีชมพูอ่อน หอม หอมดอกกุหลาบ อันนี้แหละจ้ะ หอมอบอวนทั่วบ้านทั่วเมือง อ้าว จบคลิปรถไฟมาอีกแล้ว รถไฟมาอีกแล้ว ว้าว รถไฟมาอีกแล้ว โอ้ เอาไป ฝนตกลิ้นห้ามหัวแล้วจ้า หุ่น ตกมาอย่างหนักเลยจ้าตอนนี้ ฝนตกมาอย่างหนัก <laughs> สาวผู้ไทยเอ๋ย ฝนตกค่ะ ฝนตก ลิ้นแย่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 แล้วจ้ะ โอเค ไป ฝนตกห้ามกล้องข่อยมาแม่นยังหรอก <laughs> ฝนตกห้ามแล้วก็จบคลิปด้วย เห็นรถไฟน้ำจ้า โอเค ได้แล้วจ้า ได้ซ้ำนี่แหละจ้าพอแล้ว ได้ยอดฮอบสองสามยอด แล้วก็หญ้าหวานได้ซ้ำนี่จ้า โอเค แค่นี้ก็พอกินแล้ว โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยหน่อยเด้อ วันนี้พาเลาะพาป่วง ในวันที่ฝนตก ชมบรรยากาศ ทางตอนใต้สวีเดนเมืองแองเกิลโฮมให้ดู